ครับ วันนี้จะมาต่อขั้วไอ้หลอดไฟครับ <coughs> ซื้อมาจาก Lazada สองตัวแต่ไม่ตรงครับ ไม่ตรงรุ่นครับ <coughs> ไปซื้อร้านอะไหล่ตรงรุ่น 101ครับ สุดเป๊ะเลยครับ นี่ครับ <coughs> นี่ไปต่อนะครับ <coughs> จะต่อครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมเอาหางปลามาใส่ครับ ที่มันก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับ หางปลาใส่นะครับ นี่ครับ มันก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับ หางปลาใส่ก็ใช้ได้นะครับ เนี่ยครับ เสียบข้างไหนก็ได้นะครับ ต้องกลัวมันหลุดครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เสียบข้างไหนก็ได้ครับ ไม่ต้องกลัวมันหลุดนะครับ เสียบข้างไหนก็ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ข้างไหนก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเปิดดูนะครับ ข้างไหนก็ได้ นี่ครับ สลับขั้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะหลอดนี่มันต้องการครบวงจรแค่นั้นเองครับ ปิดครับ ครับ ขั้วแบบนี้ต่อด้านไหนก็ได้นะครับ บวกไปทางไหน ลบไปทางไหนก็ได้นะครับ ติดหมดครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ สลับสายก็ติดนะครับ นี่ครับ ขั้วแบบนี้มันต้องการ <coughs> ครบวงจรแค่นั้นเองครับ หลอดแบบนี้ครับ จัดการต่อเลยนะครับ ครับ ต่อเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพันสายไฟให้มันสวยๆ ก่อนนะครับ นะครับ ครับ พันสายไฟเรียบร้อยก็เสียบดูนะครับ ครับ เดี๋ยวเปิดดูนะครับ ไฟดู นั่นครับ ร้อยครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะใส่ดูนะครับ ร้อนครับ ติด ครับ เดี๋ยวจะใส่ดูก่อนนะครับ ใส่เลยนะครับ ครับ หลังต่อไฟเสร็จก็เปิดดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ติดครับ ขั้วหลอดไฟครับ เสร็จสิ้นครับ เสร็จสิ้นครับท่าน โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ นี่ครับ ต่อสายไฟเรียบร้อยครับ สวยงามครับ ขั้วมันเลยครับ ตรงรุ่นครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ